ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะฮะโอ้ยนี่ฮะโอ้โห เสียง โอ้โหเสียง หนาเลยนะฮะแน่น กี่ดอกไม่รู้เนี่ยฮะโอ้โห นี่เปิดกับตัวนี้นะฮะ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านเพื่อนซื้อขายสองนะฮะ นี่นะครับผม อยู่ที่เซียร์รังสิตนะฮะ เซียร์รังสิตอยู่ฝั่งข้างหน้านะฮะ ชั้น ชั้น ชั้นไหนนะฮะ ผมจำไม่ได้ ชั้นสี่นะฮะ อยู่ฝั่งข้างหน้าอยู่ติดแอมเวย์เลยนะฮะ ตรงนี้ข้างหน้า ถ้าถ้ามาจากข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าขึ้นมาชั้นสี่เลยนะฮะ นี่นะฮะ มีเพื่อนๆถามมาเยอะนะฮะ เรื่องลำโพงนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมา มี คือ รุ่นเก่าอ่ะหมดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เข้ามา ผมเลยมาจะมาถ่ายให้ชมนะฮะ เห็นเพื่อนๆถามมาว่าให้มา อะไรนะ สอบถามให้หน่อย รุ่นยังอยู่ไหม รุ่นอะไรที่ผมเคยลองเสียงอยู่นะฮะ แต่มันหมดไปหลายรุ่นแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่เข้ามาใหม่เนาะ ตัวใหญ่มากนะฮะ เนี่ยสูงเนี่ยนะฮะ จะเห็นได้ว่าสูง สูง สูงเท่าอกเลยนะเนี่ย เม็ด เม็ดห้าสิบได้มั้ยเนี่ย โอ้ย นี่นะเป็นลำโพงอเนกประสงค์นะฮะของ SKG นี่นะฮะ ที่ที่ทางที่นี่เป็นตัวแทนนะฮะ ที่ที่ร้านเพื่อนซื้อขายสองเนี่ย เป็นตัวแทนอยู่นะฮะ ก็คือ เป็นเครื่องเสียงระดับที่แบบว่าฟังได้นะ ฟังได้ เสียงดีทีเดียวนะฮะ แล้วก็ราคาประหยัดด้วย นะ เป็นลำโพงอเนกประสงค์นะฮะ ก็คือมีบลูทูธใช่ไหม เกาะบลูทูธแล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ มีวิทยุด้วยป่ะเนี่ย
มีครับมีหมดเลย
อ๋อเปิดวิทยุได้ด้วยนะฮะ โอ้โห รับคลื่นวิทยุได้ด้วย แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ แล้วก็มีบลูทูธนะฮะ สามารถเกาะบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ แล้วก็ต่อพ่วงกับเครื่องเสียง Mixer อะไรได้นะฮะ มีมีไมค์ให้ด้วย นี่นะฮะ แล้วก็มีช่อง aux in อะไรอย่างเงี้ย พ่วงได้ด้วยนะฮะ พ่วงมีสีสันด้วยนะฮะเนี่ยนี่ มีสี โอ้โหไปเปิดในงานปาร์ตี้ได้เลยนะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะลองลองง่ายๆ ลองกับ ยู เอส บี เนาะ ลองกับ ยู เอส บี ดีกว่านะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ แต่จริง มันก็ง่ายนะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธเราก็แค่เซตที่โทรศัพท์เนาะ
ครับใช่ครับ
มองหาก็ง่ายนะฮะ อันนี้ผมเลยเตรียมเตรียมแฟลชไดรฟ์มาลองดีกว่า จะได้เตรียมเพลงของตัวเองมาด้วยนะฮะ จะได้เป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ฟังได้ กันได้ ครบนะฮะ ไม่มีการดูดเสียงตัดเสียงเฮ้ยรุ่นนี้แถมไมค์ด้วยนะฮะเนี่ย
ครับแถมมา
นี่มีไมค์ด้วยนะฮะ มีแถมไมค์ให้ด้วย นี่นะฮะ
ลองก่อนนะ
อันนี้เสียบได้เลยไหมฮะ
เสียบได้เลยครับ
อันนี้ครับแต่ขออนุญาตนะฮะ นี่นะฮะ สามารถเสียบได้เลย เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ฟังนะฮะ อันนี้เป็นชุดนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะฮะ โอ้นี่ฮะ โอ้โห เสียง โอ้โห เสียงหนาเลยนะฮะ แน่น กี่ดอกไม่รู้เนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โห ลึกมากนะฮะ โอ้โห นี่เปิดกับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะ เปิดกับตัวนี้นะครับ โอ้โห เนี่ย อันนี้ อันนี้ volume ใช่ไหมฮะ โอ้โห เนี่ย เนี่ย โอ้โห นี่ อันนี้คือ volume ของไมค์ใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ
โอ้ เป็น เป็นไมค์เสียบสายด้วย
ใช่ครับไม่ลอยแถมไม่ลอยด้วย
แล้วก็แถมไมค์ลอยด้วย แถมไมค์ลอยด้วย โอ้โห นี่ ไอตัวนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตกอ่า อยากจะขายแพงอยู่เหมือนกัน
ฮะ อะไรนะ
<laughs> แปดพันห้าครับ
อยากอยากขายแพงอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะ แต่ว่าโอเคราคามาเท่านี้
เอาราคาโควิดแล้วกัน
เนาะ โอ้โห แปดพันห้าร้อย บาทเองนะฮะ ได้ ได้สองตัวเลย
ครับ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ตัวละ แปดพันห้าร้อย นะฮะ
คู่คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งเลยนะ
ครับ
คู่หนึ่งคือ
รุ่นนี้มาแถมไมค์ด้วย
ก็คือตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะ ไอ้ตรงนี้คือตัวนี้เป็นภาคขยาย แล้วตรงนี้เป็นตัวพ่วงใช่ไหมฮะ
ครับ Satellite
เดี๋ยวนะฮะ นี่ อ๋อ นี่เขา ก็คือคู่หนึ่งเลยนะฮะ แปดพันห้าร้อย บาทเองนะฮะ กี่วัตต์ไม่ทราบนะฮะ แต่ว่ามันดังขนาดนี้ เปิดลั่นทุ่งเลยฮะ มีปุ่มปรับด้วยนะฮะ มีเบส มีแหลม มีอะไรเงี้ย มีครบเลยนะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะ โอ้โห เสียง นี่วอลลุ่มยังไปไม่ถึงไหนนะ นิดเดียวเองนะฮะ มีสีด้วยนะฮะ อันนี้เราเอาไฟออกก็ได้ใช่ไหมฮะ หรือจะเอาไฟใส่ก็ได้
อ่า ตัดออกก็ได้ครับ
ตัดไฟรู้สึกอันนี้จะตัดไฟนะ
แต่แต่หน้าปัดจะจะจะตัดไม่ได้
หน้าปัดใช่ไหมฮะแต่ว่าตัดไฟที่ลำโพงได้
ครับหน้าปัดตัดไม่ได้ ได้
เอาไฟเข้าเอาไฟออกได้
ครับผม ครับ ปิดได้ครับ
อันนี้ นี่นะฮะ อ๋อ โอเค อัน อันนี้เนี่ย มีจัดส่งต่างจังหวัดไหมฮะ
จัดส่งครับแต่ว่าค่าจัดส่งจะแพงอะ
จะส่งได้ ถ้าจะส่งตู้มันหนักเนาะ
อ๋อหนักใหญ่ด้วย
คือคือมันมีกล่องใส่เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ ผมรู้สึกผมจะโดนสองใบพันห้า
ประมาณพันกว่าบาท อ่า
ครับประมาณ
ทั้งทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ถ้าจะส่งเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณพันกว่าบาท
ต้องต้องบวกค่าจัดส่ง <chuckles>
ฮะ คืออันนี้คือขนส่งที่ถูกที่สุดแล้วเนาะ
ตัวมันใหญ่
เพราะว่ามันหนักเนาะ
ครับผม ใช่ครับ ใหญ่ด้วย
เนี่ยหนักพอสมควรนะฮะ เอาไปตั้งได้เลยนะฮะ ก็ไม่แพงนะฮะ เพราะว่าถ้ารวมๆก็ประมาณหมื่นเดียว
ครับผม
นะฮะ หมื่นเดียวได้ลำโพงระดับนี้นะฮะ ขนาดนี้ ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตหัน หันตัวนี้ออกก่อนนะฮะ อึ๊บ นี่หันออกก่อนนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆสับสนว่าเปิดตัวไหนแน่ <laughs> เอาตัวนี้นะฮะอ่าผมจะเอาตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะไปยืนฟัง โอ้เสียงใสนะ ตัวนี้นะฮะ